สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับอังคารที่ 27 กันยานะครับปี 65 นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ เราจะมาเรียนรู้การตัดต่อคลิปด้วย Kinemaster นะครับ Kinemaster เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับ สามารถที่จะตัดต่อในสมาร์ทโฟนหรือว่าใน PC ก็ได้นะครับ ถ้าอยากตัดต่อใน PC ง่ายๆ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ พอเรานำมาติดตั้งใน PC แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเปิดนะครับ Kinemaster บน PC ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เวลาตัดต่อนะครับมันก็จะสะดวกและก็ง่ายนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันจะใหญ่กว่าในมือถือนะครับ แล้วเราก็มาสร้างโปรเจกต์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำเข้านะครับวิดีโอจากคอมพิวเตอร์ของเราเข้ามาตัดต่อนะครับ พอตัดต่อเสร็จแล้วเราก็สามารถจะส่งออกนะครับ งานที่ตัดต่อนี่เอาไปไว้ที่ PC ได้เลยนะครับ อัพขึ้น YouTube หรือโซเชียลต่างๆ ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ อยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวเย็นนี้มาเรียนรู้กันนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำการตัดต่อคลิปวิดีโอง่าย ๆนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับ
ประมาณนี้นะครับ มี layer มีเอฟเฟกมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วย Kinemaster นะครับ แล้วเจอกัน1 ทุ่มนะครับ สวัสดีครับ